อุ้ยน้องก็เด้งดีแท้
อีก โยกซ้ายโยกขวา
กูต้องให้เสียงเสียงปะ
พอแล้วเดี๋ยวมันจะเมื่อย เออนั่นแหละเออ โอ้เป็นแบบว่า
อ่ะ
เออ โอ้
ดังไปอยู่เลยพอแล้วมา
เรือมา
สวยไหมคะ
สวยสาวแซ่บสเปคของชายตอนนี้ไปจะไม่ง่ายดังคิด
อยากคอมเมนต์
กิตติศัพท์รู้กันทั่วทิศมีทั้งพิษและเขียว
มึงกับอ่านอันนี้ไปน้ำ
มือเรียวๆหุ่นเฟี้ยวเหมือนนางแบบในตาซ้ายซ่อนแสบอ่อนซ่อนซ่อนเล็บใครทำให้ช้ำใครทำให้เจ็บต้องยอมตอกเล็บให้เจ็บเหลือหนา
ขอเสียงแล้วด้วยนี่
นี่แหละนะ
สวัสดีพี่น้องค่ะขอต้อนรับพี่ต้อนรับน้องสู่ ป่านางเสือตำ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 มึงอ่านเขาเป็นญี่ปุ่นก็ได้
เลือดสีเทาเอาอาสมอยู่กลางป่า
ว่าเป็นเลือดสีเผาซุปปอบเสือเสือ หวย
เต็มมาแล้วโกเต็มมาแล้ว
อีเปลี่ยนมาแล้วพวกอ่าน
เลวโหดดี จุดยืนนี้มีในตัวดาว
อ่านเลิศลูก
ทำไมเหมือนอียิปต์สาว
ปากเสียนอนสวย
นางเสือเทา
อีเปมาดูพูดมาอีเปมึงจะพูดอะไรมึงสิมาอย่างมึงมาบ้าอีเปมแล้ว อีสัว
มาแล้วดูสะอาดสะอ้านทุกคนรักให้การช่วยเหลือจากเฟรมค่ะ
อ่อนอ่อน
อีเปมมันมักเต่าผู้สินเนาะไปแช่ไอจีเขาไปแช่เฟซเขาเขาเสียมึงเป็นเมียอยู่ติดค่อยมึงไงมาสั่นอีพีมึงมั่นใจยังนี่อีเปมซ่าอีหนึ่งนี่มูมันมูเดียวกันมันซื้อมาเปมคือกันไปเที่ยวยูบ่ามีเจ้าคนเป็นใบนี่ย่านผู้ชายหัวอย่างขวางคือบอกคือชะนีตัวกิ่งในทอยยันทอสั้นอีปอบ อีปอบนี่ก็ว่าอย่างดอกอีพุ่มก็ได้ตัวมึงก็ว่า
แม่ก็บอกอยู่แล้ว
อ่านไปเลยลูก
อ๋อ
อีเปรมมาพระฤาษีไม่อาสม สวัสดีพี่ปักกี้ปักก้าค่ะ
มาเต็ม โอ้ยแม่ดูคนที่เสียงอย่าง
อีเปรมมาลองชักเสียงอีพุ่มไก่รีบตายถอพนะ
นิวมาแล้วนิวบอกว่าฤาษีตาไฟ
ผู้ใดมาก่อน อีนิวอีซัวสวัสดีนิวสวัสดีออนแล้วก็
พี่
สวัสดีแม่นิสามณีนะจ๊ะ
อังกอร์
ใครบอกว่าอังกอร์นะ
แม่น้อยค่ะ
โอเค
แมนฤาษี
ตามอะไรก่อนนะแม่
แมนฤาษีตาไฟบ่นี่
มะม่วง
เฟมช่วยด้วย
มาช่วยด้วยอีหยังคะพวกกระเทย เกมว่าเซ็งทั้งหลายแหล่เพราะคิดฮอดคิดฮอดบอกค่ะขอเสียงกันนะ
อีเปียมว่าใครอยากเบิ่งโค้ชทีโมทักมาหน่อยนะคะมันว่า
ผู้ไหน
อีเปียม
กูกับมีของมึงคือกันมึงเห็นปลาดากปลาหีปุ่นอีเป็ดกูจะโพดลงแม่มันเขตซีปุ่น ให้เขาไปตรวจสอบมึง
เจต้องไปไหน
ฮะ
เจต้องไปไหน
เจ๊ต้องอยู่นี่แหละเปิดเพลงอยู่ตามมะม่วงก่อนนะคะตามมะม่วงก่อน
พี่ปอค่ะ
อีกะลีได้แน่ค่ะพ่อเบิงนี่ แม่สวัสดีค่ะ สวัสดีโบ๊ทด้วยนะคะเกมมัวเสกทางกรุงเทพค่ะแล้วก็หลายๆคนที่กำลังออก เมื่อกี้ไปกรุงเทพมาพี่น้องเกกรุงเทพมัวเซ็กอีหลีนัดกันไปสี่ซูซูซาไซ เปรี้ยวหวานอีเติร์นมาเพิ่งออกมาเป็นยังเติร์น
ว่าแมน ยังนี่
เอาทัพพี่มาเลยทัพพี่มาเลยพุ่ม มึงจะมาชอยอย่างอีเปรมอีซัว ให้มึงแชร์กูแล้วกูจะแชร์มึงกันมึงเศร้าเป็นโคผุน กูจะไปโพสเด่นเขตซีผุนลูกมึงปลาดากปลานมน่ะ
เขาว่ากูเทอยากสิแม่
อย่าบอกโขคางแม่เลยลูก แม่รู้อยู่ว่าเป็นความจริงคอนเทนต์อะไรต่อ
รำคาญเสียงอีภูมิคือหมาอีโอ้ยแม่
เอาเสียงมันจะคอย
แม่คือจังดาร้านหนูค่ะ
ผู้ใดมา หวานนิดนึงนะคะตำมะม่วง
ร้านกั้นหน้าอกแม่
โอ้มันลึกกึกกัก
เอากูก็คือศาลเจ้าแม่แต่บัดนี้
แม่เสือสาวอัมพวา
ไม่เป็นศาลเจ้าแม่นะคะเสืออย่างบู
แม่เสือสาวอัมพวาค่ะ ฤาษีเท่าเรียนจบดีใจนำเด้อ
อีอย่างต่อ เอาคือเป็นเสือเป็นสาวไป
มีต่อมาอ่าน
โอ้ผู้ใดที่ดูดวงก็มาดูเด้อ
ให้เจอ
ผู้ชาย
เป็นผู้พึ่งพา
โมสวยจังเจ๊เก่งเกมอขอใครนะเย็ดบ่อยที่สุด
อีต้องค่ะ
พระฤาษีเหมือนโหน่งชิงร้อยเลยค่ะ ชุดไปตัดต่อเจ็บแท้หญิง
ผู้ใดล่ะ เพิ่มถั่วก่อนนะคะ
นากาลินนักกลิน อีปอบะอีชูชกแก่
บักปอบนี่ผู้หนึ่งค่ะบักอันบักแตงวันแมนวูแมนนี่ไปหาสี่มาสั่นบักค่อยเสียกองดากคือในเขาเลียตูดเฮ้ยมัวเซ็กขึ้นมาซุปเกซุปเกผู้ให้
เยาว่าเสือถอก เยาว่าเสือสาวถอกกูสี่ห้าใหญ่ทอคุ้ยนี่
ผู้ใดมา ผู้ใดมา
ปอปอ
ปอปอท่านไหนมาปากเสียอีปอเป็นบะตอง
หวัดดีจ้าแม่แมว อันนี้พอเป็นแมว <laughs> อันนี้แมวน้ำ ดีใจเรียนจบแล้ว
โอ๊ย
มาร์คบอกว่ามาร์คที่เป็นนายแบบว่าคิดถึงพี่โมจังเลยครับ
มาร์ค เราจะได้เจอกันกับโมไหม มาร์คอยากเจอกับแม่เสือสาวหรือเปล่าอีปากีมาแล้ว
เสือยังมาครึ่งงูกินอิ่มแท้
ผู้ใด
ปักกี้
อีปากีปากเสียรอสัว
แม่
เจ้าของบ้านสัน
แม่หมีสาวสาวเจ๊พลอยบอกงวดหน้าคอเลข แน่ออกอีหยัง
ฉันว่าแมนเลือดสีฉันว่าแมนเลือดสีตาไฟฉันเป็นเสือไว้
พี่อันว่าเสื้อเหมือนเกล็ด เปียงนี่
ตัวเงินตัวทองหรือเปล่า
ปลาแข็งมากค่ะ
บอปลาเค็ง
เออปลาแข็ง
แม่จะสิมาบาเสือฉันเป็นเจ็ดปลาเค็งยังไงสัวว่าไปทั่วไปทีบลาย
เขาบอกว่ามึงคือปู่มหามุนีรุ่นความยาว
เที่ยงก่อน
แฟนคลับไม่ได้ด่าพี่ต้องนั่นแหละด่าเอา
มันปานฉันตี
แมวโพกติคาอีปอบมึง
ผู้ใดว่า
สมเกียรติ
ปากคือปากเสียแต่แฟนคลับมันนี่คือด่าฉันคักแท้
เสือกินขะเสือกินสร้างมาตีขึ้นใหญ่แท้เป่าปาโมด
บักปาพาโมดกับอีเปรมนี่ไปแต่งงานกันในสัวพี่น้องเมืองนั้นหลายๆคนเมืองอยู่นี่เปาปาโมดกับเปรมเขาเป็นแฟนกันมนทนัทกับเปาปาโมดจะแต่งกันเมื่อไรกับแม่เขาวางบ้างแผนอยู่เมื่อนั้น
มันจะเดือนพฤศจิกายนวันที่18
ใหญ่จัง
เต้เป็นมือดีมันบอกคนแต่งหลายมือนี่
แม่เสือคือเกตงูนี่
โอ้ย
หวัดดีจ้าปลาเข่งไม่ใหญ่ไข่
ปากแข็งจะไหนซุปปอบตัวเงินตัวทอง
เท่าซายุมบดีบ่แม่นเสือดอกคืองูอยู่กกโพนี่บ่แม่นเสือดอก
เสือเสือห่วย
มัส มาสเตอร์อาร์ตว่า
มันคือม้วนจากสี่กล้องก็ได้อีซัมซุงกับบัฟโฟกัสได้สู
เอาเต
เอามองไปมาโอ้คือแม่หมอน ซุ่มดูดวงอยู่เลยล่ะสูมึงเขาจะเปิดสารดูดวงซัสสัน
บอ
มึงอ่านมาอีกวันนี้อีเปียมันมีดไป
ถ้าได้มีคนมา
อีเปียมันอยากกูด่าความจริงว่ามันมาบักเตาพูดสินเขาว่าเอามันเป็นผัว
แม่เพียงเขาคือมี
พระฤาษีพระฤาษีพระฤาษี
ผู้ใดบา
กล้ามใหญ่ดีจังเลยครับว่าเป็นนักมวย หนาขึ้นเนื้อมาเน่าแท้
ผู้ใด
ฟิตขาวขาว
ปากเสียเราฟิตข้าเจ้าของอะไรบักปอบดักมึงสุดเด็ดสิมาอยากมึงอยู่นั่นคือเห็นละโงกเท่านี่ สวัสดีเมตตักแต่งหน้านะคะ
แมวเป้าแมวเป้าแมวเป้า
กูขอเพลงมัน โอ้มาลึกกึกกักไม่ได้กูมา
ได้
ตำบักม่วงค่ะมือนี่ตำบักม่วงก็เด้อเปรี้ยว
เสือหรือปลาหมอสี
โอ้ยโคกกระดิน
คืองูกินหมามานี่สมิธ
ผู้ใดมา ผู้ใดสิไปกินมากินยังก็ไปกินแล้วถ้าจะไม่ได้เงินดอก เอาเสียงที่ถือต่อกูมากมาเพลงนี้
ไปลอกหนังเสือมาใส่ตีฉากหลัง เท่าก็โกโก้ยุวัดกันแม่นเจ้านี่ละเนาะบักฮาโม
ผู้ไหนว่าปากเสียจะสัวแฟนคลับปากเสีย
ลินลดาวายั่วยั่วยั่ว
สวัสดีมิติฟานี่คนไม่มีมงแล้วนะคะ มาถ่ายคลิปน้ำแม่มาลิลดาโยชิ
เสือดำติ
น่าจะได้ที่แล้วนะแม่
ขอเพลงองค์ลงเองเลงแน่เพลงต่อไป
สวัสดีแฟนคลับนะพี่น้องโอ๊ยกินหอดสุขุสุขคนค่ะ
พี่โมปากเหม็นไหมคะปอปอบอก
อีปอได้นี่ต้องอีปอพี่สาวเฮาได้นี่
เอาเหรอ
อีคูซัวได้นี่แมันบอ
เดี๋ยวว่ามัน
แมนลือสีคมขืนเด็กน้อยบอตา แมนพี่โมคมขืนเบิร์ดล่ะเพราะว่าผู้เฒ่าเพราะว่าผู้หนุ่ม
แม่ยัวมา
จันเอ่ยจันเจ้าวะหัวแถะ
ตามบักม่วงรอบดึก โอ้มาเลือกคือกัก
มันนานนักแต่ก็วืดเรื่อย
เพลงต่อไปเดี๋ยวเปิดให้
เออ
ตาหมูยอเลยต่อไปอ่ะ
อีนิ้วไปใส่แล้วด่ามันเดี๋ยวนี้ต้อง
มันปากบาน
จำยังว่าไปต้อง
เกียงไกรรัก
เออ
เกียงไกรรักผลิตอยู่หรอมีแต่คิดไปเองทั้งนั้นหน้าด้านหน้าชาครูเปรม
ฟาดแรงมาก
มึงงามเลยแต่อีเป็ดอีผู้ให้หลวงตั้งแต่บอกอันนุ่มบริษัทบ้างมึงนั่น มึงมาเขามาขับรถให้มึงเหรอมึงมาเขามากมึงเต้ โอ้ยดังเพิ่นมาใส่เขาสีมึงทางดังตีดังง่ายๆนั่นน่ะ
พี่อันบอกว่าคือถาดยุวัดเหลี่ยมๆเอารูปไปติดนี่
อุ้ยแม่อ่านแรงอยู่นะคะเบลล่าสวัสดีจ้า
มาคือโตนิ่มแท้อังกอร์หรือว่าแมวเป้าจ้าวันนี้
ต่อไปอันนี้นะคะพี่น้อง ตำตีนไก่ค่ะ
ชัชพลมาหัว
อีเฉลิมพล
เฉลิมพล
อีบีมาหัวกูอย่างอีปอบหน้ามึงมาใส่คือเขียงขากตายแดดอีเสียตัวไง
กินข้าวเบิดมือแล้วจักสอบครับเป็นตะเปียงผมว่าเอาดอก
โอ้ย
พุ่นมักมาสเตอร์อาร์ต
ว่า
แตกกันก็บักมาสเตอร์อาร์ตอีพอน แตกเป็นแบบแตก
โอ้ยอีพอนแตกแล้วบอกว่าตาอาติโอ้ยไปพักมันยังหนามันเหี่ยวมันแห้งคือขี่ควายแห้งนี่อีมาเตอร์นี่โอ้ยก็ยังซีนแห้งผู้ใดสิมาอยากอยู่นั่น
ได้อีกได้อีก เมียเก่าอีวุฒนี่
นี่ เมียเก่าอีบุตรมาแล้วนี่อนุพงษ์นี่ดูดค่อยกันอยู่ในลานชูดซุปอาปีไง มันมักกันเมื่อราคาซุปอันเฮ็ดลานสุดลานอีหยังสิมันเอากันไปสีในลาน
ใส่ลาตี
อ้าง ใส่ละตีแล้วก็อ้างว่ามีสูตรลักษณะสีเอิญกันไปเฮ็ดซอยปังนั่นปังนี่อะไรมันแรกมาเฮ็ดยังไงบ่นี่สี่กันอีเปิ้ลว่าอย่างเติ้นบ่อ่านดอกคอยปันอ่านเบาน้ำเกะอีหยังเบาแต่น้ำเกะมันว่าฮะกูเต
ตีกัน บ่อ่านบ่อ่านคอมเมนต์มันอ่านแต่ของเก๋
อีปอบเมืองมาเป็นมึงนี่มักตะเกะผู้ใดสิมาอยากมึงอีเปมพี่น้องได้อีเปมให้คอยนะคะ
อีเลดาว่าคือนางมัดซี่แท้
มันที่ยังไม่ได้แบบพี่ปอบแบบผู้ให้หลวงแบบผู้วิบัติมีสมัยเฮมาเป็นวัตถุทัศน์ สวัสดีชนะดีน่าสวัสดีประกรณ์คอยเสียกเสียกนี่ยืนข้ามแอลล็อกจอกยุทธะเลนี่โปรไฟพอดียืนข้ามแอลแล้วกันหาคนไปน้วยไปเลี้ยดากคนขี่จังไรออกมันนี่เฮ้ย
คือชะมดเถ่าตัวกินมดเอาหมวกอาบังมาใส่ค่ะแต่จากขายโรตีจะเอาหมวก เอาหมวกบัวมาใส่ติ แม่นยังอีกแตกเป็นยังอีกโยชิวะ จมอย่างคักแท้บักลือสีเทา
ผู้ใดมาปากเสียแต่แฟนคลับกูหรือว่ามึงปากไปเองมึงตัวนี่ก็ได้
บอ มันเบาอีหลี ตัวโกงอังกอร์บ่นี่
ตำตีนไก่ค่ะต่อไปอร่อยอร่อย
พุ่นเอา
มีที่แตงโมแซ่บเวอร์ผู้ใดอีก
อนุพงษ์ว่าเอาไผบอกโปะแล้ว
จนว่าน้ำมันไหลออกแกงท่วมนา
อีต้องบอก
น้ำท่วมนาน้องก็เขาลอยลองแซวซะ
มึงจะไปโกรธมันปะนันมันตีเป็นไปทั่ว
เอา อีหยังเว้าไม่แน่สู่
เชอรี่ทั้งหอยกากี้หอยคาน
บักชู้โชกเถ่าไม่ใช่บีบา
ไหลมาลวง
โอ๊ยสิเหยียบปากนี่บีมึงง่ายไปตีปอบมึงไปพาหีหมอเทพมาหีมนมาสั่นกลัวมันนานพักสลัดหีพันมนหลาย
หอยอยู่
อย่าไปพาด้วยค่ะอย่าไปพานะคะหีสิมนคืออีบีนี่นะ
เลดาวะ
พูนพากับงามอยู่อีบีพาอะไรคือจังผักสลัดสอยนี่เนาะอีสัว
ไปละหมาดไป
ผู้ใดว่า
เลดา
อีลาปากเสียเนาะต้องมันเป็นลูกหรือรับอีเลดา
มันเป็นลูก
ความยำเตะ
เต้
แมนมันตัวเกน้อยไปคอนโดตลอดลุมพินี
แต่ว่าแห่งมากแต่งหญิงใส่อีกเพราะว่าเรียนศิลปกรรมก็เลยแต่งหญิงก็เลยหลอกเกไปสี่แล้วก็ว่าใส่วิกใส่อย่างนั้นหญิงมาอย่างอีกบาทนี่
แมน แมน ดีใจน้ำเด้อโม
สนับสนุนแป๊บ จ้า นันหนิงนันหนิงมาดีใจน้ำข่อยพี่น้องแล้วมาดูช่วง
<laughs>
เลงเอ็งเลงเอ็งเลง
ไปเตะตะกร้อพุ่น
เอา พี่อาร์ตว่าอะไรต้องว่าสิ
ฤาษีตาไฟที่เป็นข่าวแน่ๆเลย
เอ็งเล
แม่นบอ
เขาสิว่าแจ้งตำรวจมาจับเขาติดสูเขาสิว่าเขาตั้งศาลได้นี่
หอยเชอรี่ก็มากมา
พี่โมรับเทรน
ย หอยความหอย
ฟิตเนสไหมอยากเล่นกล้ามเหมือนพี่โมมากเลยค่ะ
อย่ามาพูดดิอาพี่เอาคอยเสียกนี่พูดหนึ่งมัวเสียกอยู่ข้างกรุงเทพมีผัวหลายคนสวัสดีไม่ยี่หีเกี้ยวไม่ยี่หมวยแตกโปสวัสดีค่ะ
ไอ
พญาอังกอร์
เฝ้าจับหอย
สวัสดีแม่หลินจ้า
สวัสดีแม่หลินนะคะแม่เป็นไงบ้างส้มตำหนาอร่อยหรือเปล่า
อังกอร์หรือว่านางเสือ คือคนที่ถ่ายรูปอยู่หน้าถ้ำกับพี่เมฆบ่นี่
อุ๊ยจะบักเบามาสิเบาพื้นนายแบบซื้อบะเมฆนี่แหละเนาะพี่น้อง
มีหอยเชอรี่ทั้งหอยกากี้หอยคาน
ตายกันคอยถือสีว่าคือสิขี่แตกหลายรอบอยู่ สายยุ่งเพราะมันมาดีไหมคะ
น้ำพักสลัดลมคืออย่าง
ผู้ใด
มาเก็บบักหอยอยู่
กะหีมุนมุนเขาหีอีบีนละตอง
อ๋อ โมอมสากโชว์หน่อยจ้า
เคียงจอน
อุ๊ยอันพี่เมฆสักลายจะมาสีอยู่ในป่าเป็นบอฉันเจอฉันก็จะไม่ฉันเจอแล้วแล้วจะสีอมเลิศเลิศ
เออ ดาบักเทดาบักเบนแน่แนวมันบอมบอคอยมักปันใดดอก
ผู้ใดอีเปมเต
ความยำเตะ
อีเปมมึงจะมาหาแตะเรื่องอะไรอีซัวไงบัดมึงมังเด็กหน่อยโรงเรียนเนี่ยอีสัตว์ซัวกูคือว่าปากแกข้ามอยากกินเขาเขาบ่กินดอกคู่เทาวะสันมากเด็กน้อยเทาๆอุ้ย
Congratulation บัณฑิตใหม่เอาใกล้เลยออกสิจ้าเรดาวา
หอยฟูองลง
เอล่ะอีปอบกูใส่ความสามารถในการเล่นว่า7 ปีมึงมารู้เรื่องติ
โอ้ย
อีฮา
ขำจังตัวตลก
ผู้ใดบ้า
<laughs> ไปแล้ว
ผู้ใดมาปากเสียตัวตลกพอมึงติกูมีความสามารถ มึงถามไรติอีอาร์นี่ก็ได้ดูยาหัวกูลาย
ยินดีกับน้องโมจ้า ได้คำว่าคำดามาแตะใส่น้อขึ้นปากประแดกเป็นแท้
สิละค่าฝากดูป่านนี้จะถึกตีถึกเติ้ง
จักไฟสิเอาเพิ่นเนาะไงทอคุ้ยนี่
เอา
อนุพงษ์ว่า
ผู้ใดว่า
อนุพงษ์
ปากเสียกับที่สูไปสี่กันได้ลานสุดกับอีบุตรนี่อนุพงศ์ผู้ใดลูกตอง
โม บูดลูกวันนี้อัน
อีบุตรลูกแมันบอก
อนุพงษ์ก็เลยขึ้นนางไห้
เออ
เออ
เอามาใส่ ตามตีนไก่แล้วค่ะมือนี่ตามตีนไก่ตีนไก่ยั่วๆ
คู่กับบ่กิน แต่นักเรียนเอา
ผู้ใด
หอยฟูองลงองลงองลงหอยฟูเองเลงเองเลงเองเลงหอยฟู
love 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 love
เลิฟค่ะเลิฟค่ะ
องลง
คือ
ปอน
ว่าเปรียมใช่ขาดตายแล้วมานางเอกเลงอย่างยุนี่ เปรียมใช่คือไผ่
พ่อใหญ่ที่ว่าขาเสือดำนั่นแม่
อ๋อ
อันนี้เสือโคร่งค่ะมันเป็นเสือดำสวัสดี6,000 คนพี่น้อง
ขอหัวขวัญแน่เจ้าจ้า
หัวหัวหาที่แตกอีหยังมันมีเบียกสิ
ปล่อยเก่งเนาะบักฮาเอ้ยมันวะ
เอาแรงอยู่นะ อุ้มในถุงมันคือว่ามีใบอัน
ตัวตลกฮ่าฮ่าฮ่าบักฮานี่
เจียงจอน
ผู้ใด
ตัวตลกบักฮานี่ฮ่า
เอาสวัสดีอาจารย์ธนากรนะคะ
ยินดีกับแม่จบแล้ว
โอ้ยแสบอยู่ด้วยอ่ะ
ทอมเกาหลีติ <laughs> ปันคักเด้อเพิ่นว่าเจ้าอย่ามาว้าวอีบูดมันว่าเจ้าอ่ะสวมถุงยางแล้วเจ้าก็ขึ้นไปนางเทียนมันหายว่าสั่น
ผู้ใด ยามาถอดอีอนุพงศ์นี่ติสูเปิดซิงเก
เออ อีบูดมันบ่เคยเป็นลูกแต่ก่อนอีนี่เลยไปเป็นอันนางเทียนเขา
อุ้ยตัวเนาะ
อีบูดหายว่าสั่นมาโทรมาบอกอีแทนว่า เมียอันแฟนขึ้นนาง
เปิดซิงเข่าเปิดซิงเข่า ขอเลข3ตัวในฤาษีอีนาตีอีผู้หายหลวงอีไม่หวันไม่สองอี
เอาตัก
ไปอ่านดูอีเป๋มายังกูตองมาแล้ว
ยาว่าเขาเสียเอาเจ้าของถอบักเมฆนั่นย่างออกจากห้องเทาก็ปลาดุกยุสารเจ้าพอวาชัยภูมิ
กูมีเงินกูซื้อมันมาสี่กันเลยตัวอีเป๋มึงสิมาเบาอีหยังภาษามึงอีหยังมึงได้สี่บักไรอยู่นั่นชัยภูมิเหี่ยวแหงคือกี่ค่อยแหงในตัวมึง
หวย
มึงไปเดาทางขยะขางเงี้ยมึงผุดอีซัวไง
เกิดมาผู้หาย
มากบักเกเขากับบัสซีพัดไปทุ่มเขาว่าสันเอ
พอสมบ่โดนหัว้ใจมีแต่กดไลบ่กดไล
ย ตอนเขาเสียเพลงลงกูสิได้อีก
เขา
ทอมเกาหลีกับมาติ
ขายหน้ามุนแม่มุนพอสปอ
แซ่บด้วยแซ่บแซ่บแซ่บ
ตำบักฮุง
ขายหน้า
นัวผงชูรสหรือว่านัวน้ำลายเนาะยายโมโยชิว่า
เอาไปเกาหลี
โยชิกินฝีมือแม่ไม่รู้
ไป ให้เบิดทุกอย่างปากคอ
ตำตีนไก่แบบยั่วๆนะจ๊ะ
โอ้ยสูโปคักว่าไปทัวเขาบอกความจริงรับบ่ได้เลยดิ
โปมันบอกความจริงมันเอาไปทางเทียนเขา
ก็ให้มันขา
คนใช้นี่ค่อยเกี้ยวกันนะครับพี่น้องค่อยยังไง
ให้
สวยเหมือนเพชรปากปลาร้าเลยค่ะ
ผู้ใด เย้าความเก่าความหลังมาเบ้ามันผิดกันไปแล้วนะ
แม่จำเนียนโมมาว่าหนูคักแท้ค่ะ
ผู้ใดมา
อีเปม
มาแล้วแหละอีเปมันมาถือสี่หรอกค่ะ เป็นยังเขาสิมาสี่ชั้นพี่ยังก่อบักสังร้านเลยเราซื้อมาอย่างก่อ
เมฆ
พี่เมฆแล้วสิมาหิวกูเปรมกูอ้วกอึมกระดอก
พี่โมซี่
สัชนี่หนาผีแล้วยังไปสี่เนาะ
พี่โมซี่ดักให้ผมหน่อยครับพอนะ
มึงก็ไปสี่จะไม่ต้องบอกคุย
เออเลิศเลิศเลิศชอบชอบ
มึงสิเดาบ่
เดาเดาเดา
เลิศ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 
ผลไม้สีแดงมากๆเลยจ้ะอีควาย
ผลไม้สีแดงมาอีนั่นแหละให้ปากบานๆมันได้ฉันนะปากเปรย์ๆบานๆผู้ให้หายดอกเบ้าผู้ใดผู้นี้
เสือเถ่าสงสัยอยู่ในปลาโดน
<laughs>
เตรียมถุงดำไว้ไปทายเสร็จกับเทศทิม
ผู้ใด
อนุพงษ์ว่ะ
ปากเสียเนาะ
ไม่เยออบ
มันซื้อมาออกเจ
แมน
มันขยมต่ออีบุตรอีบุตรเป็นลาบกันเลยอยากถึงสีดา
แมน อีบุตรไหว่าสันมาหาอีแพนว่าเป็นอย่างเขาคือเฮ็ดแบบนี้กับบูด
เจ อีบุตรก็เลยเสียเลยหาสีดาเกน้อยเอาบัดนี้เบ้าพื้นผู้ใดบัดนี้โอนใช้นี่ก็ค่อยเสียค่ะมาอีกแล้วโอนใช้แม่ค่าหรืองูเหลี่ยม
แม็กค่าหรือว่างูเหลี่ยม
งูเหลี่ยมมันจะไปกินไก่อยู่เรามึงหรอล่ะ
เฮ็ดท่ากินด้วยเออเลิศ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 เอ้ยไปตันเลียเลิศเนาะ
มึงอย่าเลี้ยงหีมันมาละอีเมซี่นั่น
เออเลิศ มึงอย่ามาว่าเมียกู
ยอมรับความจริง
มึงเอาผู้ใดมากที่สุด อีคุ้ยตาล
มึงอย่าเสียนะเวลาเมซี่เขา
คิดถึงจังเลยพงศกร
สวัสดีค่ะ
<laughs> ลือสีใส่เสือเมียติ
ผู้ใดมามันก็บอกให้ฉันคักแค่มือนี่
ตัดไปชุดบัณฑิตปอบดี
ผู้ใดอีเป็ดเตะ
เออ
มึงหยุดเบ้าเลยอีเป็ดมึงเศร้าเบ้าอีปากเกลือมยังไปซื้อมันนะขาดลอกมาสั่นแลนออกไปออกฝน
แม่ข้าหรือว่าสร้าง ฤาษีตาไฟนี่คนหนึ่งหมัวเสกแห่งโคราช
ผู้ใด
ตัวต่อกินตับ
ตัวต่อกินตับนี่นะคะนี่วิลาพงนี่มัวเซ็กแห่งโคราชโคราชบ้านเองนับถึงสี่ข้างไหนโคราชบ้านเองโคราชบ้านเองโอ้เองโอ้นั่นไหนนะนั่นไหนไอ้ไหนไอ้ไหน
เออ เอ็งเอ็งไอ้นายไอ้นาย คือลิงอมแหกนี่แหละ
ผู้ใด
ปากเป็นเนาะชีวิตดีมีเปลี่ยนนี่ยังบรรลุ
ปากเป็นราคาจะถือสี่ถือเซิร์ฟ อีบีมันหัวอย่างต่อ
หัวมีแตะคนดา หาเมียให้แน่ครับเอื้อย
โอ้ยแต่เห็นยังว่ามีผัวอยู่สิไปหาใช่ล่ะ กระเท่าภาษีกันเองนะน่ะว้าว
แล้วสีอย่างว่าเป็นผู้ชายใส่วิกงูเหลี่ยมกินลือสีลือสีกินอิ่มมาใหม่
มันอีกตำหมูแม่มันอีกทีมงานหลายเลยต้องตำหมูย่อเพิ่ม
พี่โมเหมือนงูหลาม
หมูยอ ว้าวไปทัวร์น้องแฟนขับได้ฉันไปทัวร์ให้สูงมานี่สาธุมันเป็นครึ่งง้วครึ่งควาย
พระมหามุนีตัวนี้ <laughs> เอา
อุ้ยบอกไปทัวร์ไฮสูยาบาปมันสิบา
พี่ต้องมัวเซ็ง ต่ออย่ามาพูดเลยต่อนั่นแหละตัวดียืนหนึ่งแบบตัวตะเกน้อยไปเย็บที่หอ
แม่ตาหมูยอใส่อีปูดองไหม
นางเสือจะกลายร่างแล้วเวลาถือตำ
แกให้ฉันไหม โอ้ยถึงเมฆต่ำดิบดสะเดิดดะพุดเด้อความป้าพุดเด้อสีเลิศเลิศเราพยานนอสู่เดาเลิศสลับเอ้ย
อ่านขี่เดาแห้งเนาะ
แจกบ้าน
มึงพิมพ์อย่างอีคูมึงพิมพ์ให้กูอ่านออกดู
ใช่นะ เนี่ย
ยืมเสื้อแน่สิให้เมียใส่สี่มือแรง
ผู้ใด
ไม่ได้ไปแจ้ง ยังมีคลิปนาง
ปากเสียเนาะ
กฎหมายอนาจาร
คือป่าในเมงไค คักเกตเหลี่ยมเหลี่ยม
ใส่ปูดองกันนะคะพี่น้องปูดองเลิศเลิศ
พระสังกระจายภาคพิสดารอีเปรมมา
ผู้ใดบ้า
ทั้งไปทั้งเฟซทั้งไลน์ก็ย้อนว่าน้อง
ต้องมึงถือจานไว้กูติดตาม
คนดี
เอามา
แต่ก็ยังบ่มี
เข้มบ่บุสูให้กูซิมแน่
มึงเทมดูมันเข้มบอ
แบบมันจะลอง
แต่หมูยอแสบอยู่ เอาก็เป็นเพลงสาบแบบนี้นี่ก็ได้
เขา
บักนาวแน่
เปรี้ยวแล้วเปรี้ยวแบบนี้ไม่กินเปรี้ยวหลาย
เบิ่งแชทสีฟ้า
ปิดเปลี่ยนเพลงตรงนี้ต้อง ผู้ใดมาอย่างเขาอีกสัว หน้าปลาร้าแม่บัวเลี้ยนแท้ ต้องมีตาลือสีอ้ากูจะเป็นพี่จะตายดอก
เฮ็ดท่ากดเออเลิศ ผงชูรสเติมแน่เติมอีกเนาะ
เติมน้ำตาลตาดีเลยตีสร้างมา
ผีเสื้อสมุทรกินลือสี
น้ำปลาร้าปลาลูกสีน้ำปูดอง
กูเทศดู น้ำปลาร้าตาแม่ชีรักต้อง
<laughs>
บอแสบก็ว่าแสบเนาะ
ผู้ใดมา
ไม่ใช่ออฟเนี่ยอีวุฒ
อย่ามากินเนื้อสั่นกูจะปิดร้านรัดมันอยู่เมียเยอะอันบวชนี่ ตามหมูยอเมียนี้นะคะปูดองค่ะชอบมาก
อีโมว่าอีเปลี่ยนแล้วมากูเป็นอีสามึงเป็นอีอันวัดสา
ผู้ใด
เปื่อยๆเนาะ
จ่า
เอา
คือแบบ
อันนี้แสบแห้งแสบอีหลี
จับใบตองมันกูจะโฆษณาของ วันนี้เสือสาวขอเสนอปลาแหลกแซ่บปลาร้านัวแม่บัวเรียนนัวถึงอีถึงแตดนัวถึงอีถึงแตดนัวถึงอีถึงแตดปลาร้าแซ่บปลาร้านัวแม่บัวเรียนส่วนแม่บัวเรียนอยู่ในท่าแหละ 50 บาทฟ้าขาวฟ้าทอง50 บาทฟ้าขาวฟ้าทอง50 บาทฟ้าขาวฟ้าทอง
มองตากันแล้วไม่มีวีแววจะสนใจ
มันอีอย่างอีมันสปอนเซอร์ไลฟ์หมดปัญหากองคาแหลกกินแล้วหมดปัญหากองคาแหลกลำมาโชว์ทาตามอีซ่องอีซ่องหำตามทาตามไข่หำไข่หำไข่อีฝากไปเลยค่ะมาโชว์มาโชว์ ตามเฟซสายรุ้งดอกเข็มนะคะ คุณแม่สายรุ้งของเรา มาโชว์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 ใครกบใครแหละจะให้ดำไม่เรียนอ่ะ <laughs> มาโชว์นะคะ
อีลิงอีลิงอีลิง
คิดอะไรข่าวมากค่ะอุ๊ยแต่ว่ามีจุดผ่านมอยู่นะคะเบาๆค่ะโชว์ไปเลย
ลองพื้นเบอร์อะไรหาหน้าเรียบจังเลย
ปลาแดกแซ่บปลาโนแม่บัวเรียนทาถึงอีถึงแตดเอ้า
เอา
ทาถึงอีถึงแตดพะนะปลาแดกแซ่บปลาโนแม่บัวเรียน ทากกคาแหลกอิตาเลียน โอ้ยสับสน50 บาทท่านทักไปที่เพจปลาแดกแซ่บปลาโนแม่บัวเรียนนะคะนัวถึงอีถึงแตดนัวแล้วนัวอีกนัวจนฮอต
จักบอกอีหยังบุอ่านกับประธานบักคุ้ย
ผู้ใดมามึงจิ
บอล สันเลยสัน
จะเป็นจะจ้าวายมึงจิมาโชว์มากันแล้วมาโชว์บอกมากันแล้วมาโชว์นัวถึงที่ถึงแตก พี่น้องมวลนะคะขอบคุณหลายๆสำหรับการติดตามคำหยาบพยาไปเบ้าเด้อกินหอดสุขุสุขคนนอนหลับไปบางนี้มือนี้ออนซดแล้วเอาให้เมืองทีมงานแต่ละคน น้องต้องค่ะพี่ตาลค่ะ น้องนุ้ยนะคะน้องเบลล่าแล้วก็น้องต้นอุ๋งอุ๋งค่ะเจ๊แปงและเจ๊อุ้มค่ะ พวงมานี้ พวง น้องต้องไปซี่กับเกย์ญี่ปุ่นมาจริงไหมคะแฟนคลับถาม
ไม่จริงอ่ะ
โอ้พี่ต้องไปซี่ญี่ปุ่นเท่ามานะคะมันเลยสายยิ้มไม่ดี
ไม่จริง
เรื่องจริงใช่ไหมมีคลิปนะคะพี่ตาลยืนยันได้ค่ะน้องต้นมีอะไรจะคุยกับแฟนคลับไหมคะ
น้องเติ้ลกำลังอร่อย
น้องต้นเป็นยังไงบ้างคะ
น้องเติ้ลเอานี้ไว้ข้างตัวเองเลยค่ะ
แนวหวาน
น้องต้นมีพวกกับพี่
ไม่น่าเปลี่ยนไป
เต้โอเคพี่น้องค่ะ มันนี่กับศิลำล้านะคะปลานางเสืออยู่ดีมีแห้งผู้ใดเมืองแต่งโมคอยลำคอยรวยคอยสวยถูกหวยรางวัลที่หนึ่งร่ำรวยเงินทองนะพี่น้องค่ะ สวัสดีค่ะ